สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะฮะก่อนอื่นต้องขออภัยด้วยนะเสาร์อาทิตย์ตะกี้ไม่ได้เปิดนะครับแล้วก็ผมก็ปิดเครื่องด้วยนะครับก็ถ้าโทรมาแล้วไม่ติดนะครับหรือว่าปิดเครื่องอย่างเงี้ยร้านหยุดนะครับพี่นะต้องขออภัยด้วย <laughs> นะฮะต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับถ้าวันไหนที่โทรแล้วเนี่ยไม่ติดก็คือร้านหยุดเลยนะครับพี่นะแล้วก็ถ้าใครที่โทร9โมงถึง5โมงเย็นถ้าจะโทรนะครับรบกวนโทร9โมงถึง5โมงเย็นเต็มที่ก็6โมงทุ่มนึงนะครับแต่ถ้าไม่ติดก็รบกวนโทรวันต่อไปแต่ถ้าโทรเวลาตามปกติไม่ติดเนี่ยคือร้านหยุดนะครับถ้าไม่ติดนะหรือว่าผมป่วยไม่สบายร้านหยุดนะครับอันนี้สันนิษฐานไว้ได้เลยนะครับมีรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับผมบอกเลยว่าสวยมากๆสำหรับพี่ๆคนไหนที่พลาดแลนเซอร์คันก่อนหน้านี้มารีบนะครับผม <laughs> รีบเลยเพราะคันนี้เป็น Mitsubishi Lancer 1.6 GLX CNG เกียร์ออโต้ปี 2011 สวยมากนะฮะสีขาวมุกในราคา 199,000 บาท 199,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่มีประวัติสินเชื่อส่งตรงตลอดนะผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนมอเตอร์ไซค์เข้าเงื่อนไขนี้ได้เลย นะครับ ผ่อน 4,014 บาท ผ่อน 4,014 บาทเดี๋ยวผมดูสิ ตกวันละกี่บาทสบายอ่ะเอาเป็นว่าสบายแล้วกัน 4,000 เนี่ย 4,014 หาร 30โอ้โห วันละ134 บาทตีครับ วันละ134 บาทพี่เอ้ยพิจารณาเอานะใครที่กำลังจะซื้อมอเตอร์ไซค์ผมว่ามีเปลี่ยนใจได้นะพี่นะ <laughs> ตะกี้ผมลองไปนั่งดูแอร์เย็นเจี๊ยบ นะแอร์เย็นเจี๊ยบนะอ่ะมาดูข้อมูลกันคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าสวยมากๆแล้วก็เป็นรถมือเดียวสีขาวมุกประวัติดีไม่เคยชนน็อตไม่เคยแกะรถไมล์น้อยประวัติศูนย์โอ้โหผ่อนสบายๆอย่างที่ผมหารให้ดูตะกี้ติดก๊าซ CNG จากโรงงานประหยัดสุดๆผ่อนสบายสุดๆรถสวยสุดๆยางดันลอปด้วยนะ ยางใหม่4เส้น ดิสเบรก4ล้อโอ้โห กุญแจรีโมทครบวันนี้เป็นวันของมิตซูบิชินะครับเพราะอีกหนึ่งคันจะเป็น Space Wagon ใครที่หารถครอบครัว7ที่นั่งโอ้โห rare item เลยนะคันนั้นอะ สำหรับผมคือมันหายากนะตอนนี้ ไม่รู้นะแต่สำหรับผมเนี่ยกว่าจะได้รีวิวเนี่ยมันโอ้ไม่รู้เป็นปีๆอะไฟสวยมากนะเนี่ยดูสิ โอ้ยตายแล้ว แล้วแต่เด้อใครจองก่อนก็ได้สิทธิ์ก่อนตามนี้ นี่ สวยมากชอบโลโก้เขานะครับเอ้าคอมเมนต์ติชมหน่อยนะ นี่ นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะก่อนมายังไงเนี่ยรบกวนพี่โทรนิดนึงแล้วกันนะครับโทรนิดนึงโทรเช็คก่อน นะ สะอาดสะอ้านครับพี่นะ นี่เป็นเบาะผ้าครับนุ่มๆสะอาดสะอ้าน สวยงาม สามารถโอนจองได้นะครับผมมาดูรถไม่ถูกใจเซ็นไฟแนนซ์ไม่ผ่านคืนเงินจองทุกบาททุกสตังค์นะครับ หนาปึ๊ก อ่ะ ไปตัดผมมาเฮ้พี่ดู หล่อไหม <laughs> หลายคนบอกทำไมไม่ถ่ายให้เห็นหน้าจะไม่เอาครับพี่ผมอาย กระจกลงได้เท่านี้นะครับด้านหลังลงสุดแล้วนะฮะ นี่ครับ พิจารณาเอา 199,000 บาทผ่อนเดือนละ 4,014 บาทตกแล้ววันละ134 บาท ตกแล้ว ผ่อนวันละ134 บาทที่ ได้ขับรถยนต์แล้วนะ ใครที่มีโครงการรถคันแรกผมก็แนะนำนะคันนี้นะ ทั้งประหยัดทั้งคือมันคุ้มอ่ะ นะผ่อนสบาย แอร์เย็นแถมได้เครื่อง 1,600 ติด LP ติด CNG จากโรงงานนะครับ ดิสเบรก4ล้อ ยางใหม่4เส้น แอร์เย็นเจี๊ยบ ยางดันลอปด้วย นะสีขาวมุก นี่ สวยไหม รถมือเดียว ไม่น้อยประวัติศูนย์โอ้โหน็อตก็ไม่เคยแกะ <laughs> แจ่มเลยนะเนี่ย นี่ อ่ะ ฝั่งนี้มั่งฝั่งนี้มั่ง นี่ โอ้ตายแล้ว แต่ก่อนนี้เขาแถมมาเยอะจังเนาะของผมยัง หน้าดิสหลังดั้มอยู่เลยลำโพงก็มีแค่คู่หน้านี่ลำโพงนี่ด้านหลังก็มีแอร์เย็นเจี๊ยบ เบาะสะอาดสะอาดโอ้โหพี่ดู ซูมใกล้ๆ อ่ะแสงน่าจะได้อยู่ นี่ มาดูเลยครับสะอาดเอี่ยมนะไอเรื่อง confirm กระจกลงได้เท่านี้นะครับนี่คือสุดแล้วนะ มันจะฝั่งมันจะได้เท่านี้นะครับด้านหลังนะ สมบูรณ์ครับ ถูกใจแน่นอนฝาถังน้ำมันนะครับ บอกได้ว่าเติม E20 ได้นะครับ สวยงามมากๆก๊าซ CNG นะฮะมาจากโรงงานเลยประหยัด ใครที่ใช้งานทุกวัน เดินทางต่างจังหวัดบ่อยๆอันนี้ยิ่งแนะนำเลยยิ่งเดินทางต่างจังหวัดบ่อยๆอะไรเงี้ย นะ นี่ยางอะไรเมื่อก่อน GLX CNG ติดฟิล์มดำสวยงาม เครื่องยนต์ เครื่องใหญ่เอาเรื่องนะฮะ 1,600 ซีซี สะอาดสะอ้าน ใหญ่มาก นะตามนี้นะ ข้อมูลบอกว่าน็อตไม่เคยแกะนะครับ อ่ะโอเคฮะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับผม โอ้โหสวรรค์ ภายในอย่างเย็น เมื่อกี้ผมยืนคุยกับคุณลุงนะกับน้อง ไม่ได้ถามชื่อด้วยน้องผู้หญิงนะ คุยกันเพลิน เลยสนุกนะครับเป็นกันเองมากๆเลยน่ารักครับ ก็ แสงมันอาจจะน้อยหน่อยนะครับมันจอดในร่มเนาะ คันนี้เนี่ยรอบเครื่องยนต์นิ่งนะครับผม ที่สำคัญคือไมล์น้อยมากๆนะครับไมล์ 60,000 นะฮะประวัติศูนย์ รถมือเดียวน็อตไม่เคยแกะโอ้โหพี่เอ๋ย เอาแล้วเด้อ บอกเลยใครจองก่อนได้สิทธิ์ก่อนรีบตัดสินใจด่วนนะครับ มาดูรถไม่ถูกใจเซ็นไฟแนนซ์ไม่ผ่านคืนเงินจองทุกบาททุกสตางค์ ตรงนี้พี่น่าจะเห็นรอบเครื่องยนต์นะ ผมจะเหยียบให้ดู วาย ว้าว โอ้โห อ่ะกระจกฝั่งนี้ นี่นะฮะ ให้รถเราเมื่อไหร่ก็จะได้ล้อนะเนี่ยอยากได้ล้อจังเลย <laughs> พี่เอ้ย ลู่วิ่งก็ยังไม่ได้ซื้อฟันก็ยังไม่ทำล้ออยู่ซี่นึงเนี่ย <laughs> ฟัน 15,000 ลู่วิ่งอีก10,000พี่โอ้ยชีวิต ไม่ได้พี่ต้องลดน้ำหนักแล้วกลัวเบาหวาน ฟันก็ไม่ได้อีกถ้าไม่ทำนะฟันจะล้มเดี๋ยวเป็นแมงรักษารากฟันแพงกว่านี้อีก โอ้โหชีวิต ช่างมีค่าจริงๆพี่เอ้ย <laughs> เนาะชีวิตเราเนี่ย นี่ครับ CNG อยู่นี่นะ คือผมไม่อยากทำเลยนะจริงๆนะเสียดายตังค์ เรื่องของเรื่องเสียดายตังค์แต่เราไม่ทำก็ไม่ได้ ฟันล้มมา หนักกว่าเดิมอีกนะ ใส่รากฟันเนี่ย 4-5 หมื่นโอ้ไม่เอาอะหนักกว่าเดิมอีก ตัดใจเพราะทำไปข้างนึงแล้วไงเหลืออีกข้างนึง พ่อผมเหลือฟันซี่เดียว <laughs> แกเพิ่งใส่ฟันปลอมเนี่ย นะ นี่ดับแล้วรอบเครื่องยนต์นิ่งพี่เห็นไหม นะ นี่นะครับ นี่อันนี้ใช้น้ำมันนะอ่ะเดี๋ยวผมกดให้ดูผมจะจับให้พี่ดูไงเนี่ยนี่เอ้า จับไม่ได้ มันต้องอยู่ข้างนอกรถอะแต่พี่เชื่อผมเถอะนะเอ้านี่จะเห็นมุมนี้อยู่อ้าวหนึ่งสองไป อันนี้กลับมาเป็นแก๊สเห็นไหมมันจะดังตีดแล้วก็รอบเครื่องก็หยุดก็จะนิ่งนะครับผมตามนี้เด้อโอ้ย ไปตัดผมมาตอนนี้เท่าไหร่แล้วบ่ายโมงโอ้ยตายตายตายรีบถ่ายก่อนมีสเปซวากอนอีกคันนึงเริ่มหิวข้าวแล้วเนี่ย <laughs> ขอบ่นหน่อยนิดนึง ขอได้บ่นเถอะพี่อ่ะนี่นะ ไฟก็ติดนะครับ ไม่ใช่หรอกเดี๋ยวหิวข้าวเดี๋ยวมันเบลอร์แล้วมันจะพูดมั่ว หลงขี้หลงขี้ลืมไปกันใหญ่นะ โซดโซดเซิร์ชมันอ่านว่าอะไร นี่โอ้โห ตกค่างวดวันละ134 บาท วันละ134 บาท เดือนละ4,014 บาทโอ้ยพี่ เราได้พี่ได้ขนาดนี้แอร์เย็นเจี๊ยบรถ เยี่ยมอ่ะ เยี่ยมตรงไหนมันเป๊ะมันเป๊ะข้อมูลเป๊ะ นี่ แอร์เย็นเพลงเพราะโอ้ยพี่เอ้ยแล้วแต่ละกัน <laughs> ใครจองก่อนได้ก่อนอะ แล้วแต่ละ นี่ อุ้ยพอ ฟังนานไม่ได้ฟัง เบาไงเลยนะ เอางี้แล้วกันนี่ CD ได้แจ็คได้ ไม่รู้ USB ได้ไหมมองไม่เห็น นะตามนี้มาดูอีกเองทีแอร์เย็นเจี๊ยบ นี่ไฟแอร์ติดโอ้ยเปเวอร์ ใครพลาดคันแล้วนะ ผมไม่อยากให้พลาดอีก จองได้จอง ไม่จองก็ไม่เป็นไรพี่ <laughs> พลาดแล้วพลาดเลยนะ ผมไม่รู้แล้วว่ามันจะมาเมื่อไหร่เนี่ย โอ้แอร์เย็นผมขอนั่งนิดนึงเถอะ ข้างนอกร้อนมาก ข้างในนี่ เจ้า อ่ะ ไป ไฟบอกตำแหน่งเกียร์ด้วยนี่ คันนี้สรุปเลยแล้วกันนะครับ เป็น Mitsubishi Lancer 1.6 GLX CNG จากโรงงานเลยนะครับ เกียร์ออโต้สีขาวมุกปี 2011 ราคาอยู่ที่ 199,000 บาทนะครับ เป็นรถมือเดียวนะฮะ ไม่น้อยนะครับ ประวัติศูนย์นะ รถประวัติดีไม่เคยชน น็อตก็ไม่เคยแกะ ว้าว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 เลยนะครับ ผ่อนสบายสุดๆ 4,114 บาทนะครับ เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ไปเลยนะฮะ ซื้อเงินสดรับรถพร้อมเล่มได้เลย ร้านอยู่ลำลูกกาคลองหนึ่ง เลยถนนลำลูกกาซอย9มา ร้านจะอยู่ทางซ้ายมือชื่อร้านทาวิตออโต้คาร์นะครับ ก่อนมาไงรบกวนโทรนิดนึงนะครับ ก่อนมาไงรบกวนโทรนิดนึง เบอร์ 0852491987 9โมงถึง5โมงเย็นเต็มที่ถึง1ทุ่ม เต็มที่ถึง1ทุ่ม ถ้าวันปกติโทรไม่ติดวันนั้นร้านหยุดนะครับ วันนั้นร้านหยุดสันนิษฐานไว้เลยนะครับพี่นะ คอมเมนต์ติชมใต้ล่างคลิปเด้อรายละเอียดข้อมูลอยู่ตรงช่องคอมเมนต์ล่างคลิปฝากกดติดตามด้วยจะ100,000 คนแล้วครับผมขาดอีก 4,000 นิดๆขาดอีก 4,000 นิดๆเพจจะถึง 30,000 แล้วขาดอีก100กว่าคนนะขอบพระคุณครับไปแล้วครับ ไปรีวิว Space Wagon ต่อรถหายากรถ rare item อยากรู้สวยไม่สวยไง ไปดูกันนะครับคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ จะเป็นลม